ทุกคนวันนี้ครูดาขี้เกียจทำกับข้าวนะคะ มองไปมองมาในตู้เย็นก็มีไตปลาแห้ง ครัวยายดาแช่เย็นไว้อย่างนี้ค่ะ อันนี้คือทำส่งลูกค้านะคะ แต่วันนี้เราขี้เกียจทำกับข้าว เลยแบ่งบางส่วนแต่ไม่ใช่ถุงนี้นะคะ มาทำแกงไตปลากัน วิธีทำง่ายๆมากเลย ไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มแล้ว เพราะครูดาได้ใส่ปลาโอย่างไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะเนื้อปลาโอเน้นๆเลย ทุกคนที่ได้ทานแกงไตปลาครัวยายดาบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าอร่อย ซื้อแล้วซื้อซ้ำมีลูกค้าประจำเยอะมากเลยค่ะ ตู้เย็นก็จะมีผักประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือมันเทศสีส้ม ฟักทอง มะเขือเปราะ ปกติครูดาจะชอบทานมะเขือเปราะแบบเป็นผักสดๆนะคะ แต่วันนี้เอามารวมกันเลย เดี๋ยวจะแกงไตปลานะคะ แบบง่ายๆ น้ำสะอาดค่ะ ครูดาทำประมาณนี้เลยใช้น้ำสะอาด 500 มิลลิลิตร ส่วนเพื่อนๆ ถ้าใครอยากทำก็ใส่น้ำตามชอบหรือใส่ไตปลาตามชอบเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเดี๋ยวครูดาหั่นผักก่อนนะคะ รอจนน้ำเดือดใส่แกงไตปลาแห้งลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปทั้งหมดเลยนะคะ ชอบเผ็ดมากใส่มาก ชอบเผ็ดน้อยใส่น้อย อันนี้รสชาติเข้มข้นอยู่นะคะ ลงไปแล้วก็รอให้น้ำเดือดขึ้นมาค่ะ นี่ค่ะ เนื้อปลาโอเน้นๆ อันนี้ครูดาไม่ใส่ปลาโอเพิ่มแล้วนะคะ ใส่ฟักทองและมันเทศที่เตรียมไว้ลงไปค่ะ พอน้ำร้อนน้ำเดือดขึ้นมาประมาณนี้ก็ใส่มะเขือลงไปค่ะ นี่ เต็มหม้อเลยนะคะ ตอนแรกคิดว่าน้อยไม่น้อยเลยค่ะ ใส่เต็มหม้อเลย ใส่ลงไปแล้วก็ใช้ทัพพีกดให้จมลงไปนะคะ เสร็จเรียบร้อย รอให้เดือดให้สุกก็เป็นอันว่าใช้ได้ค่ะ ใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ ครูดามีมะกรูดอยู่นิดนึง ใส่ลงไปได้เลย เสร็จเรียบร้อย น่ากินมากๆเลยค่ะ นี่เนื้อปลาโอย่าง นี่ค่ะ น่ากินมากๆเลย แกงไตปลาแห้งของครูดานำมาทำเป็นแกงไตปลาน้ำแล้ว หอมอร่อยมากๆ เนื้อปลาโอเน้นๆเลยนะคะ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยปิดไฟยกลงได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงไตปลาของเราน่ากินมากๆ ใช้เวลาทำไม่ถึง 10 นาทีเลยค่ะ เดี๋ยวตักให้ดูนะคะ นี่ อร่อย น่าอร่อยมากเลยค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ กินข้าวด้วยกัน